สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ มีเสียงคอมเมนต์เสนอแนะนะครับ จากแฟนๆวอลเลย์บอลไทย เมื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะครับทำการแข่งขัน VNL 2022 อาเซียนกรังด์ปรีซ์ AVC ครับนำมาซึ่งการตั้งกระทู้นะครับ ว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเสิร์ฟเบา ลูกเสิร์ฟเปลี่ยนเกมได้น้อยนะครับแอดมินว่าเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชทีมงานก็คงรู้แหละ แล้วก็เตรียมตัวปรับปรุงแก้ไขนะครับ ซ่อมเสริมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนำมาซึ่งคลิปคลิปนี้ครับผม เป็นคลิปที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเสิร์ฟโดยมีทีมงานเก็บสถิตินะครับ จดแต้มจดข้อผิดพลาดยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น น่ารักจริงๆครับผม นี่ยังไงล่ะครับ ทีมงานเก็บสถิติสุดยอดไหมล่ะสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ จะบินเดินทางวันที่ 19 นี้ แล้วก็เริ่มทำการแข่งขันนะครับ 23 กันยายนนี้เป็นต้นไป โอ้โห แมตช์นี้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความสำคัญมากพอสมควรนะ ยังไงก็รอเชียร์รอติดตามกันครับทุกคน ไปละ บ๊ายบาย